สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกสมุนไพรพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง น้ำปลาแดกสมุนไพร เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ พี่น้อง หิวมา หิวมาแล้วฟ้าว ฟ้าว ว่าสิเฮ็ดน้ำยาป่า ปลาก็ยังอยู่ช่องฟรีซอยู่ ยังอยู่ปลาเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ทัน มากินแต่น้ำปลาแดกนี่ล่ะซะก่อน มื้อหน้าจั่งกินน้ำปลาพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะ ผักหลายๆ พี่น้อง น้ำปลาแดกก็แซ่บดอก ยามมันหิวมาเนาะ มาไปกินนำกันจ้า
พี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก ว่าสิเฮ็ดน้ำยาป่า ปลาอันลืมเอาปลาออกไว้พี่น้อง กินน้ำปลาแดกนี่ล่ะ เด้อผักเด้อพี่น้อง เด้อผักเด้อ ตบท้ายด้วยของหวาน มากินนำกันจ้า น้ำปลาแดกก็แซ่บพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆ ต้มใส่เครื่องสมุนไพร เสียงรบกวนพี่น้อง เสียงเครื่องซักผ้า หนทางเพิ่นก็เฮ็ดถนนยังบ่ทันได้แล้ว น้ำปลาแดกก็แซ่บพี่น้อง ผักหลายๆ ไปเมืองไทยพี่น้อง เที่ยวนี่ไปด่วน ไปด่วนแบบบ่ได้บอกฮอดพี่ฮอดน้อง ไปด่วนหยัง คือว่าได้ตั๋วถูก เบิ่งตั๋วว่าสิจองตั๋วไว้ปีหน้า พอดีเห็นตั๋วถูกก็เลยไป ไปหยัง คือว่าลูกชายไปเที่ยวพี่น้อง ลูกชายไปเที่ยวแล้ว เพิ่นก็มีเวลาอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิขึ้นเมือมุกดาหาร ก็เลยไปให้มันทันเพิ่นพี่น้อง ไปแบบด่วน ลูกชายไปเที่ยวภูเก็ต เพิ่นก็ขึ้นมุกดาหาร ก็เลยไปดักเพิ่น ไปดักคือว่าอยากไปโอนที่โอนทางให้มันแล้วพี่น้อง โอนให้ลูกชายละเทื่อเป็นหยังไป มันจั่งบ่ยากพี่น้อง ลูกมาอยู่พี้ เขากับภาษาไทยก็บ่เก่ง ก็เลยว่า แม่ก็แฮ่งออดๆแอดๆอยู่ เป็นหยังมาก็ให้มันแล้วไปซะ แม่ตายก็ตาหลับว่าซั่นดอกพี่น้อง ก็เลยไปโอนดินให้ลูกชายพี่น้อง โอนแล้วก็เอาโฉนดมาถือไว้นี่ล่ะ เขาก็คือสิบ่ฆ่าแม่ดอกเนาะ ฆ่าก็ว่าบ่เป็นล่ะพี่น้อง จั่งว่าไปเที่ยวนี้เขาว่าไปหยังไปด่วนพี่น้อง นี่ล่ะสาเหตุคือว่าไปด่วนนี่คือว่าอยากไปโอนที่ให้ลูกชาย เพราะว่าลูกชายเขาก็บ่มีเวลาสิไปพร้อมเฮาตลอดเนาะ ยามเฮาว่างเฮาก็ไป ยามเขาบ่ว่างเขาก็บ่ไป ยามเขาไปก็เลยไปนำก้นเขาพี่น้อง นี่ล่ะสาเหตุไปด่วน ไปด่วนกลับด่วนพี่น้อง แล้วธุระแล้ว ไปเที่ยวนี่พี่น้องเอ้ย จะแม่นไปเฮ็ดเวียกคัก แล้วธุระที่ดินแล้ว แล้วธุระจากที่ดินพี่น้อง บาดนี้ก็ไปหาน้องชาย ไปเยี่ยมน้องชาย น้องชายป่วยพี่น้องเอ้ย เกือบตาย น้องชายติดอีหยังเพิ่นเอิ้น ติดเชื้อในกระแสเลือดว่าซั่น เกือบบ่รอดพี่น้อง เกือบได้อยู่งานศพอีก ตอนนี้เพิ่นก็ดีแล้วล่ะ ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็เลยบอกเพิ่นว่าอย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อว่าซั่นดอกอดเอาเด้อ ปีนี้มาสองเทื่อแล้วบ่มีเงินค่ารถอีกเด้ว่าซั่นดอกเป็นหยังมาบ่ได้มาส่งเด้อว่าซั่น โอ้ซื่อๆเนาะพี่น้องอย่าฟ้าวตายเด้อว่าซั่นดอก ให้กลับไปบ้านนั่น นอกอันไปหาเงินค่าเครื่องซะก่อน บ่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้องเอ้ย ไปแต่อำเภอ ออกจากที่ดินแล่นเข้าอำเภอ ออกจากอำเภอแล่นเข้าโรงพยาบาล ออกจากโรงพยาบาลแล่นมาเฮือนเฮือนเฮ็ดหยังพี่น้องเฮือนก็ทำความสะอาด พวกอยู่ก็อยู่สกปรกอยู่ซกมก จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง เฮาไปเฮาก็คีนหูคีนตาขยมขยะก็ไปเก็บให้พี่น้องเอ้ยจะแม่นไปเฮ็ดเวียกคัก ข้อยก็อยู่บ้านนอกคือกันนั่นล่ะ ก็อยู่ฮกอยู่เหี่ยพะโล้ มาสร้างบ่เฮ็ดบ่ปัดบ่แปนค่ะข้อยละนายพี่น้องเอ้ยนายพี่นายน้อง เวียกบ่งานการบ่สร้าง กินแล้วนอนพักผ่อนกายาว่าซั่น อันเวียกเฮือนก็บ่ปัด บ่ปัดบ่กวาด อันจักใหญ่อันพี่น้องเอ้ยมันสิโยดใส่หัวเจ้าของตาย ข้างเฮือนข้างซานก็มีแต่ขยะข้อยละนายพี่น้องข้อยไปเที่ยวนี่ ไปเฮ็ดเวียก คลิปนี้เว้าพื้นพี่น้องเด้อพี่น้อง ไปเที่ยวในฝนก็ตก ไปอาทิตย์แรกไคแน่ได้เฮ็ดเรื่อง ได้เฮ็ดธุระแล้วพี่น้องไป2 อาทิตย์ อาทิตย์ที่สองฝนตกตกลงมากรุงเทพ เพิ่นว่าฝนบ่ตกว่าซั่นบัดเทื่อข่อยมาฝนก็ตกอีกอยู่กรุงเทพ คลิปมันสิยาวพี่น้อง เว้าไปหลายแฮงยาวแฮงเยิด ปืดผมใหม่แฮงเห็นใส่เจ้าของหลายพี่น้องเอ้ย ข้อยสิสาวต่ออยู่ แต่ว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สิกินบักแตงโมอีก พ้อกันคลิปหน้าจ้า